ผมชื่อสวัสดิ์รินคำครับ สวนอยู่หมู่หกครับตำบลลอครับ อันนี้เป็นสวนลำไยนะครับ เป็นภาคสองล้อจากมาจากสวนบาตันตะกี้นะฮะ อันนี้เป็นสวนลำไย ซึ่งมันเป็น
ครับผม
พื้นที่ มีสวนลำไยมีสองพื้นที่นะฮะ พื้นที่นี้จะมีประมาณสี่สิบต้น แล้วข้างบนมีแหมประมาณร้อยกว่าต้นนะ ลำไยก็จะมีตึงหมดก็สองร้อยกว่าต้นนะครับ
ครับ ส่วนลำไยของไอสวัสดิ์ปีนี้นี่ได้ใจสูตรของอาจารย์มนชัยตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ก็นี่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ตั้งแต่ผมแต่งกิ่งเนาะฮะ
ครับ
แต่งกิ่งเสร็จผมก็ไปเอาปุ๋ยสูตรหนึ่งมา
ครับ
เป็นสูตรไอ้ ปรับปรุงดินมาใส่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นปุ๋ยสูตรสองนะครับ
ครับ
แล้วก็ฟาดที่ผมจะพ่นตั้งแต่หลังจากแต่งแต่งแต่งกิ่งไปสิบห้าวันครับ
ตั้งกิ่งสิบห้าวันนะครับ
ครับสิบห้าวันพ่นพ่นก็เลยแตกใบใหม่เลย
เริ่มตั้งแต่แต่งกิ่งมานะครับเนาะ
เริ่มตั้งแต่แต่งกิ่งเลยครับ อันนี้เริ่มตั้งแต่ต้นเลยครับ
ครับ ตอนทำดอกนี่ได้ใจสูตรของอาจารย์เต็มที่เลยนะครับเนาะ
เต็มที่เลยครับ ผมพ่นจีจี้เมื่อเดือนธันวาวันที่หนึ่งธันวาครับ ห่างกันเจ็ดวันสองครั้ง หลังจากนั้นวันที่สิบสี่ผมก็พ่นสารดอกสุดยอดสองครั้ง
ครับ
แล้วก็คือวันที่สิบสี่กับวันที่สิบเอ็ด
ครับ
นะพ่นสาร เพราะฉะนั้นเขาจะต้องนับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไป
อืมครับ
ครับ วันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่พ่นสารวันสุดท้าย
ครับ
อ่าหลังจากนั้นนับไปแหมเจ็ดวันครับ
ครับ
เจ็ดวันผมก็พ่นฟัด
ใช้ฟาดเปิดตาเลย
อ่าเปิดตาห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี่ย
อืม
โอ้ออกดอกมา รับรองพลึบทุกต้นเลยครับ
อ๋อครับ
ต้นน้อยต้นนี้เนี่ยมันเขาจะเป็นต้องพ่นเนาะ
ครับ
ผมต้องรอให้มันติดเต้าหัวไม่ขีดผมถึงจะตัดได้ฮะ
อืม
ติดทุกต้นครับ มีหูบอยู่ครับ
ครับ
เขารู้สึกว่าเขาเขาเขา ชอบใจอะที่ว่ามันได้
ครับ
มันได้ตามนั่น มันได้ตามที่อู้ไว้
อืม ครับ
คือผมผมไปอยู่ประเทศที่เปิ้นมีวินัยอย่างญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ทุกอย่างที่อู้ไว้ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาเขามาบ้านเขานี่มันจะมีน้อย
อืม ครับ
แต่ผมมาหันฟาดเนี่ยแหละมันเหมือนอย่างที่สังคมที่เขาเคยอยู่มาผมก็เลยพอใจแล้วผมผมไปย้ายไปไหนละ
ครับถามแต่
ก็อยู่กับฟาดเป็นครอบครัวฟาดนี่แหละครับ ผมเปิ้งใจที่ว่าเออมันมันทำไปแล้วมันสมบูรณ์ฮะสมบูรณ์ทุกอย่าง
อืม
ดูดูลูกครับลูกมันเสมอ
ครับ
ลูกมันเสมอ
ครับ
แล้วก็สมบูรณ์
ครับ
นะฮะอันนี้ผมจะพ่นทุกทุกสิบวันตอนนี้นะ
ตอนนี้ปัจจุบันครับ
ทุกสิบวันสิบวันก็จะต้องพ่นสิบวันก็ต้องพ่นเพราะว่าของผมนี่เผลอๆอาจจะเก็บก่อนสิงหา
อืม อืม
นอกจากที่หันเนี่ยเนาะ
ครับ ลูกสมบูรณ์นี่ครับ
อาจ อาลูกมันสมบูรณ์อาจจะก่อนสิงหาเพราะลูกมันเสมอ บางคนก็บอกโอ้มันแน่นไว้นะอาจารย์ตัดทิ้งผมมีครับผมมีตัดทิ้งอยู่แล้ว <laughs> ผมถือว่าเออฟาดเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วจะมีตัดทิ้งทุกหน่วยต้องได้หมดทุกหน่วย
ครับ ขั้นตอนประเดี๋ยวนี้นี่ตั้งดินนี่ใจอย่างเดียวครับ
ตอนนี้ดินผมยังใจสูตรสองอยู่ฮะ
สุดสองนะครับเนาะ
สุดยอดปุ๋ยสูตรสอง
ครับ
ครับ อ่าสิบสามสิบสามเสาเอส
บวกกันแล้วเนาะ
อ่าบวกกันแล้วเรียบร้อยใส่ไปสองข้างแล้วครับ
นั่น หาถูกต้องแล้วครับเนาะ
ครับ
เม็ดเลยมะเขือพวงไปแล้วครับ
ครับเม็ดใหญ่แล้ว
ครับ
แล้ว
ลำไยมีกี่ต้นเนี่ยครับ
ลำไยตึงหมดสองร้อยกว่าต้นครับ
สองแล้วก็ติดจะนี่กี่ต้นเลย
ทุกต้นครับ
โอ้ครับ
หลายคนฮะแม้แต่ปหลวงบ้านนี่เพิ่นก็มาแอลตอนนั้นเนาะเพิ่นว่าโอ้อาจารย์ไปเอาอย่างมาไอ้นะผมก็บอกว่าผมก็ใจของเนี่ยกะฟาดมนชัยกับไอ้สุดยอดปุ๋ยนี่แหละ
ครับ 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 ครับ
ครับ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าปีหน้าจะมาขอความรู้เพิ่นว่าอย่างนะเพราะปีนี้ลายดอยมันมาได้
ครับ ครับผม
ส่วนผมก็ลายดอยก็มีส่วนนะ
ครับ
แต่ว่า ผมไม่ได้ไปสนใจตั้งปุ่น
อืมครับ
ผมเอาแต่ฟังนี่อย่างเดียว
ครับครับ
ฝั่งปุ่นส่วนมากพื้นที่นี้บัดติดนะครับ
ครับอ๋อครับ
บ่ใจติด
อืมครับ
จะช่วงแรงมันจะแรงขนาดเลยแม้แต่ดินของผมเป็นดินที่บดีอะเราไม่ได้ปุ๋ยดีไงมันอยู่ได้
ครับ
ครับ ปุ๋ยดีแล้วก็ได้ฮอร์โมนดีมันก็อยู่ได้
ครับยืนยันจะใจต่อไปนะครับเนาะ
อ๋อบ่มีฮะบ่มีเปลี่ยนแล้วครับ อยู่ที่นี่ติดเดียวแล้วครับไม่ใช่ไปไหนแล้ว
ครับโอ้ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณไอ้สวัสดิ์นะครับเนาะ
ครับผม
ขอบจะนักนะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ